สำหรับบทนี้นะคะจะพาไป หาเบาะแสที่เรียกว่า Opp Day หรือว่า Opportunity Day นะคะ ง่ายๆเลยก็คือเราเข้าเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ได้เลย ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ เมื่อ เราเข้าเว็บของตลาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูในส่วนนี้จะมีคำว่า Opportunity Day นะคะ เราคลิกเข้าไปเลย Opportunity Day เนี่ยมันไม่ได้เป็นการบังคับนะคะ ดังนั้นอาจจะไม่ได้มีทุกบริษัทนะ ถ้าเกิดบริษัทไหนมี แล้วคุณอยากจะฟังว่าทิศทางอนาคตของบริษัท เป็นยังไง แล้วก็ที่ผ่านมาเขาจะรายงานว่าเขาได้ทำอะไรไปแล้วบ้าง ก็สามารถที่จะรับชมรับฟังได้นะคะ โดยที่ไปที่ตรงค้นหาตรงนี้นะ สมมติว่าเราอยากจะฟังของบริษัท Home Pro เราก็พิมพ์ลงไป อ่า ก็จะขึ้นมา เราสามารถที่จะลองเปิดฟังดูได้นะคะ อ่า แต่ว่า ระบบเนี่ยจะให้เราล็อกอินเนาะ ซึ่งคุณจะต้องสมัครสมาชิกก่อน วิธีการสมัครสมาชิกก็ง่ายมาก เราไปที่หน้าแรกนะคะ ให้เราไปที่ ตรงนี้นะ ถ้าเกิดเราเคยสมัครสมาชิกแล้วให้เราล็อกอินเข้าระบบ ถ้าเราไม่เคยสมัครสมาชิก ให้เราไปเมนูสมัครสมาชิกตรงนี้ อันเนี้ยของอ้อมเคยสมัครไว้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะ ลองล็อกอินเข้าไปเลยนะคะ หลังจากเราล็อกอินแล้วเราก็จะสามารถฟัง Opportunity Day ได้แบบนี้นะคะ หรือจริงๆแล้วเนี่ยเราจะสามารถดูผ่าน YouTube ก็ได้นะ โดยไปพิมพ์ในช่องของ YouTube ก็ได้ อีก ฟังก์ชันหนึ่งนะคะก็คือการใช้งานผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะ โดยการที่ เราไปดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Set App นะคะ พอเราดาวน์โหลด Set App เรียบร้อยแล้ว เราติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ให้เราล็อกอินเข้าระบบ รหัสที่ใช้ล็อกอินจะเป็นรหัสเดียวกับที่ใช้บนหน้าเว็บไซต์เลย ดังนั้นใช้รหัสเหมือนกัน พอล็อกอินเสร็จจะมีเมนูด้านล่างที่เรียกว่า Opp Day ตรงนี้นะคะ คุณก็สามารถคลิกได้เลย แล้วก็ search คำว่า Home Pro ในช่องนี้นะคะ เพียงเท่านี้ก็จะมีบริษัท Home Pro ที่เป็น Opp Day ขึ้นมา การฟัง Opp Day นะคะ ก็ถือว่าเป็นการที่เราจะได้ข้อมูลข่าวสารโดยตรงจากคนที่อยู่ในบริษัทที่มาบอกเล่าให้เราฟังถึงผลการดำเนินงานที่ผ่านมา ปัญหาที่เกิดขึ้นและการแก้ไขรวมถึงทิศทางอนาคตของบริษัทด้วย ก็นับว่าการที่เราได้ฟัง Opp Day เนี่ย ก็สามารถทำให้เราได้รับประโยชน์ข้อมูลมากมาย เอาไว้ใช้ตัดสินใจในการลงทุนอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ